สวัสดีค่ะ ทักทายด้วยฟอร์มผ้ากันเปื้อนเลยนะคะ เพราะว่าแม่หวานนะคะ ประกอบอาชีพเป็นแม่ค้าค่ะ ขายลาบต้มส้มตำนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องเล่าซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะ คุณแม่ก็จะมาพูดถึงความเชื่อของตัวเองค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อปี 2553 ค่ะ ตอนนั้นนะคะ คุณพ่อของแม่หวานเนี่ยท่านประกอบอาชีพเป็นทนายความค่ะ ก็จะเกี่ยวกับการทำคดีนะคะ แต่ในช่วงนั้นคุณพ่อมีคดีเยอะมาก คือว่าความเช้าสองเรื่องบ่ายสองเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กลับบ้านก็ค่อนข้างดึกค่ะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ วันที่คุณพ่อป่วยเนี่ย คุณพ่อมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงค่ะ แล้วจากที่จำอะไรได้อยู่ดีๆ คุณพ่อก็จำไม่ได้เลยค่ะ เราก็เลยรีบเอาตัวคุณพ่อส่งโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะคะ ที่เขาเรียกกันของอุบลเนาะ แล้วทีนี้ก็พาคุณพ่อเข้าไปตรวจค่ะ แล้วก็วัดความดัน ความดันคุณพ่อขึ้นแบบ 200 เลยอะค่ะ คือขึ้นเยอะมาก แล้วคุณหมอก็ตรวจให้ แล้วคุณหมอก็บอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ย คุณพ่ออาจจะไม่รอดได้เลยนะคะ คือ 50-50 เลยตอนนั้น แล้วก็ในช่วงที่คุณพ่อทำการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ยอมรับเลยว่าเกิดมาในชีวิตนี่ยังไม่เคยสูญเสียคนในครอบครัวแบบพ่อแม่น้องที่คลานตามกันมาอย่างเงี้ย เรายังความรู้สึกเรารับการสูญเสียไม่ได้ ถ้าพูดถึงการสูญเสียแม่หวานก็เคยครั้งหนึ่งก็คือเลี้ยงน้องหมาปักนะคะ เลี้ยงเหมือนลูกเลยอะค่ะ รักมาก ตอนนั้นขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดที่กรุงเทพนะคะ แล้วน้องก็เสีย คือตอนนั้นรู้สึกว่าเสียใจมาก เอาน้องมาจากโรงพยาบาลสัตว์ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เอาน้องเนี่ยขึ้นรถแช่ถังน้ำแข็งมาเลยนะคะ แล้วก็เอามาฝังที่บ้านที่อุบลนะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่ากว่าจะทำใจได้แต่ละคืนก็คือทรมานมากแล้ว พอมาเปรียบเทียบกับคุณพ่อของเราในตอนนั้นความรู้สึกคือแย่มากค่ะ แล้วทีนี้คุณแม่หวานก็เลยในช่วงที่เขาหมดเวลาเยี่ยมเนาะ เราก็เลยจะกลับบ้านก็แวะซื้อก๋วยจั๊บค่ะ ก๋วยจั๊บอุบลนะคะ พอแวะซื้อวันนั้นก็ฝนตกด้วยค่ะ พอซื้อเสร็จรถจอดอีกฝั่งนึง ร้านขายก๋วยจั๊บอยู่อีกฝั่งนึง พอเราข้ามไปถึงรถก็มีพี่ผู้ชายสองคนนะคะ ซ้อนท้ายกันมา พี่ผู้ชายก็ถามว่าถามเป็นภาษาอีสานนะคะแม่นปลาของน้องบ่ครับ ตกอยู่หลังรถอยู่ในถุงสองโต ปลาน่าจะเป็นปลาช่อนค่ะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะ เราก็เลยบอกว่าบ่แม่นค่ะบ่ได้ซื้อปลามาเลยเพิ่งมาจากโรงพยาบาลค่ะ เขาก็เลยบอกว่าอ๋อบ่แม่นบ่แม่นบ่ครับบ่แม่นก็บ่เป็นหยังเขาก็ไปเลยค่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปลาเลย แต่เราก็ พอเห็นอย่างนั้นนะคะ คือท้ายรถเราค่ะอยู่ดีๆก็มีปลาอยู่ในถุง2ตัวเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่อะค่ะ แล้วเราก็เลยถือขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เอาไว้ เอาน้ำในรถที่เรามีนะคะ เติมใส่ในถุงให้น้องปลา2ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เอาใส่ ท้ายกระบะมานะคะ ก่อนจะกลับบ้าน แม่หวานกับคุณพ่อนะคะ ก็เลย คิดว่าจะเอาน้องปลาไปปล่อยค่ะ แล้วก็เลยเอามาปล่อยที่ สะพานมูลหาดคูเดื่อที่อุบลนะคะ ปล่อยน้ำลึกอะค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อยน้ำตื้นก็กลัวแบบคนจะมาตกเอาน้องไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะปล่อยนะคะ แม่หวานก็อธิษฐานพูดนี่ขนลุกเลยค่ะ ก็เลยอธิษฐานว่าการปล่อยปลาในครั้งนี้ ลูกก็ ขอให้เป็นบุญกุศล ส่งผลให้พ่อของลูกที่กำลังป่วยอยู่ รอดจากการป่วยหนักที่คุณหมอบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์รอด 50-50 ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสำหรับพ่อด้วยนะคะ ก็เชื่อไหมคะว่าหลังจากปล่อยไปแล้วอะค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ คุณหมอก็บอกว่าคุณพ่อพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ ก็เหลือแต่พักฟื้นธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ว่าคุณพ่อสรุปก็คือเป็นโรคประจำตัวคือเป็นความดันค่ะ ต้องทานยา สม่ำเสมอแบบขาดไม่ได้ แล้วก็หมอนัดเป็นประจำ แล้วคุณพ่อก็ได้พักผ่อนจากการว่าความไปเลยนะคะ เพราะว่าสมองเราก็ อาจจะได้ไม่ต้องใช้งานหนักนะคะ อันนี้ก็เลยเชื่อมาตลอดเลยค่ะว่าการที่เราให้ชีวิตอีกคนหนึ่ง หรือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งชนิดใดก็ช่างอะค่ะ การช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ย มันเป็นบุญใหญ่ ที่สามารถต่ออีกชีวิตหนึ่งให้รอดพ้นไปได้ แล้วตอนนี้นะคะ คุณพ่อของแม่หวานก็อายุ 85 ปีแล้ว และท่านก็แข็งแรง ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าการที่คนเรานะคะ รู้จักที่จะมีเมตตาต่อสัตว์ ต่อคนรอบข้าง ต่อสิ่งมีชีวิต แม่หวานก็เชื่อว่ามันเป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นปาฏิหาริย์ทำให้พ่อของแม่หวานรอดตายในครั้งนี้ด้วยค่ะ ยังไงแม่หวานก็ ฝากติดตามช่องแม่หวานเล่าใจนะคะ เป็นช่องใหม่มือใหม่ที่ แม่ค้าคนหนึ่งมาทำช่อง YouTube นะคะ ก็อาจจะมีการ ทำอะไรออกมาแบบไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องแม่หวานและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ